สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ วันนี้ทางเราก็มีแนวทางหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาฝากกันเช่นเคยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่แอดมหาหิงนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลข 10 ล่างมานะคะ เลขท้าย 3 ตัวค่ะ 901 ค่ะ และหลักหน่วยล่างนะคะคือ 63 ค่ะ ต่อด้วย 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 03 06 13 16 93 และ 96 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านค่ะ ชุดต่อมาหนูผีพเนจรนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวบนมานะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 561 และ 571 นะคะ ส่วนเลขท้าย 2 ตัวคือ 61 และ 71 นะคะ ส่วนเลขล่างก็เป็นหลัก 5 นะคะ มี 53 และ 55 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ชุดต่อมาก็เป็นของเกมเศรษฐีนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลข 3 หลักมานะคะ มีหลัก 1 หลัก 2 และหลัก 3 นะคะ เรามาดูหลัก 1 กันก่อนค่ะ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ 16 17 10 11 12 และ 13 นะคะ ต่อด้วยหลัก 2 นะคะ คือ 26 27 20 21 22 และ 23 นะคะ ต่อด้วยหลัก 3 นะคะ มี 36 37 30 31 32 และ 33 นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ชุดต่อมานิตยสารลาภลอยนะคะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลข 2 ตัวบนนะคะคือ 42 และ 62 นะคะเลขมาชัวร์คือ 42 นะคะไม่มั่วนิ่มค่ะต่อด้วยเลขท้าย 3 ตัวนะคะ 447 และ 467 นะคะต่อด้วยตัด 2 ตัวนะคะคือ 47 และ 67 นะคะ มาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างค่ะก็มี 58 98 และ 91 นะคะเลขมาชัวร์ก็คือ 91 นะคะไม่มั่วนิ่มค่ะต่อด้วยเลข ท้าย 2 ตัวล่างอีก 2 หลักนะคะนั่นก็คือ 57 กับ 97 นะคะตัวเน้นนะคะ เลขที่วงกลมเอาไว้นะคะ ถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะท่านผู้ชม ชุดต่อมาเป็นของอาจารย์พิชัยนะคะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลข 2 ตัวบนล่างมานะคะ หลักบนมีดังนี้ค่ะ 71 76 78 และ 72 นะคะ มาดูหลักล่างค่ะ ก็คือ 21 23 29 และ 24 นะคะ ถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ เลข 2 หลักค่ะถ้าชอบหลักไหนก็ซื้อหลักนั้นนะคะ ส่วนแอดก็ชอบ 29 นะคะเลขสวยค่ะ ชุดต่อมาบ้านไผ่เมืองพลนะคะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 19 29 79 89 10 20 70 และ 80 นะคะถ้าชอบก็จดเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมา ใบฟ้านะคะแนวทางฉลากรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ได้ให้เลขท้าย 3 ตัวนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 298 529 796 และ 597 นะคะ ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวค่ะมี 26 27 29 96 97 และ 98 นะคะถ้าชอบก็แคปเอาไว้ดูเลยค่ะ ชุดต่อมา ขอให้รวยร้อยช่างพันล้านนะคะงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ให้หลักล่างมา 3 นะคะ ซึ่งก็ให้เข้านะคะ 39 ตรงๆค่ะ ส่วน 30 ก็ไปออกข้างบนนะคะ 03 ค่ะ งวดต่อมางวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ก็ให้เด่นล่างหลัก 8 นะคะ นั่นก็คือ 81 และ 84 นะคะ ถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่จับจองเอาไว้ได้เลยนะคะ เลขสวยค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ